สวัสดีครับ วันนี้ผมมี deck หนึ่งที่เหมาะกับคนที่อยากเล่นพิคาชู EX แต่ว่ามีงบไม่มากนะครับ กับ deck นี้เลยชิราชิโน่ครับ ที่จะมี skill โจมตีอย่าง Do the Wave จะทำ damage ได้ 30 หน่วยต่อโปเกมอนแถวหลังของเรา ซึ่งวันนี้นะครับผมจะเอามาเล่นคู่กับมาตาโดกัส โดยที่เราให้มาตาโดกัสครับช่วยยืนตอนต้นเกมแล้วก็ทำ damage ประมาณหนึ่งเนาะจนกว่ามาตาโดกัสครับใกล้ตายนะ เราถึงจะเอาชิราชิโน่ครับขึ้นมาตีแทน deck มันก็จะง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใน deck นี้ใส่อะไรกันบ้างนะหนึ่งเลยครับก็คือโดกัส2ใบ แล้วก็มาตาโดกัส2ใบครับจิรามี่2ใบจิราจิโน่ครับ2ใบ monster ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการ์ด item ครับจะใส่เป็น heal 2ใบ X Speed 1ใบครับเพราะว่า deck นี้นะครับค่า Retreat เนี่ยน้อยนั่นเองนะครับอันนี้ไม่นับมาตาโดกัสนะแล้วก็จะใส่เป็นโปเกบอล2ใบ ใบแดง1ใบครับและที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือการ์ดฟอสซิลจะใส่ไว้ 1 หรือว่า 2 ใบก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ฟอสซิลอยู่ในสนามครับจิราจิโน่เนี่ยก็นับว่าฟอสซิลครับเป็นโปเกมอนแถวหลังเหมือนกันนะ จึงช่วยทำให้มี monster แถวหลังครบ 3 ใบได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดเทรนเนอร์เนี่ยจะใส่เป็น Professor Research 2 ใบครับ แล้วก็โคกะ2ใบครับ สุดท้ายเป็นนัสเมะ1ใบนั่นเอง เอาล่ะครับ เกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปลอง deck กันเลยดีกว่านะครับไปะโอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห แล้วได้เป็นคนเริ่มก่อนด้วยสำหรับการ์ดในมือนะครับ มีเป็นโดกัสใบเดียวนะ ที่สามารถเล่นได้นะตอนนี้ครับ ลงไปก่อนเลยละกันใบนี้ยังลงไม่ได้ครับ โอเค มาพร้อมแล้ว พยายามลุ้นให้ร่างแรกมาเร็วๆ ก็พอนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลอะไรมากนั่นเอง โอเคครับ เข้า turn จั่ว โอ้โห มาแล้วครับร่างแรก ลงไปก่อนเลยหนูน้อย แล้วก็จบ turn ไปครับ เป็น turn ของอีกฝ่ายกันบ้างครับ อีกฝ่ายเนี่ยเล่น deck mewtwo เลยนะ มาครับและเริ่มด้วยโปเกบอลก่อนเลยนำโปเกมอน basic 1ใบขึ้นมือ จากนั้นครับลงมาเป็นร่างแรกของเซอร์ไนท์ตามด้วย Professor Research ครับจั่วอีก 2 ใบแล้วลงฟอสซิลมาด้วยครับ เลือกติด Energy ให้กับ mewtwo แล้วก็จบ turn ไปครับ โอเคครับเข้า turn จั่วนะ และจั่วได้ใบแดงด้วย ก็เล่นไงดีเอาเป็นว่าพัฒนาเป็นจิราจิโน่ก่อนละกันนะ และก็ตามด้วยใบแดง เก็บการ์ดในมือไปก่อนนะเพื่อนนะ และจั่วขึ้นมาใหม่3ใบ จากนั้นติดจี้ให้กับโดกัส และให้โดกัสครับ โจมตีไปที่ mewtwo 40 หน่วย โอ้โห ตึงจัดๆและเข้า turn ของอีกฝ่ายครับ ใน turn นี้ครับเลือกติด Energy ให้กับ mewtwo และเรียบร้อยครับโจมตีมา 50 damage ไปก่อน และเข้า turn จั่วครับ โหยังไม่ได้มาตาโดกัสเลยอะร่างแรกจะตายแล้ว จะฮิวดีวะ งั้นโจทย์ 2 ก่อนละกันนะ ใบแรกครับได้เป็น X Speed และใบที่ 2 ครับ โอ้โห ได้แล้ว มาตาโดกัส ก็ลงไปเลยสิครับ ขอติด Energy ให้กับจิราจิโน่ครับ กด Ability Gas Leak ไป ตามด้วยท่าโจมตีครับ Tackle 50 หน่วย ลดอีก 10 หน่วยครับจากพิษ เข้า turn ของอีกฝ่ายครับ ใน turn นี้ครับพัฒนาเป็นร่าง 2 แล้วนะ เขาจะเล่นยังไงต่อวะ เพราะว่าใน turn หน้า mewtwo ของเขาเนี่ยตายแน่นอนครับ และเลือกใช้เป็น X Speed ครับ ถอย mewtwo ลงมาครับ จากนั้นครับเลื่อนการ์ดฟอสซิลขึ้นมาแทนนะ ตามด้วย Potion ครับ heal 20 หน่วย ติด Energy ที่ 2 ให้กับ mewtwo ครับ จากนั้นจบ turn ไปนะ แล้วก็เข้า turn ครับ ได้มาเป็นมาตาโดกัสครับ เราพยายามติด Energy ให้กับจิราจิโน่นะครับ เพราะว่าถ้ามันครบ 3 อันเนี่ย เราก็เอาขึ้นไปตีได้แล้วครับ ใน turn นี้ก็กด Ability Gas Leak ไปก่อน น่าจะตายครับ แต่ว่าเราจะเล่นยังไงดีอะ mewtwo ขึ้นมาก็ เสี่ยวมีเซอร์ไนท์ด้วยอะผมกลัวให้ฝ่ายจะลงเซอร์ไพรส์มาเป็นเซอร์ไนท์เนี่ยดิ ถ้างั้นมาตาโดกัสเราแตกเลยนะ อ่ะ งั้นตีไปเลยก็ได้อ่ะ ดีกว่าไม่ได้แต้มนะครับ โอเคครับ เราขึ้นนำก่อน1แต้มนะ เขาน่าจะเอา mewtwo ขึ้นมา เรียบร้อยครับ มาแบบนี้เซอร์ไนท์มาแน่นอน และเป็น turn ของอีกฝ่ายครับ ใช้โปเกบอลไปก่อนเลย ลงมาเป็นเซอร์ไนท์ร่างแรกครับ ติด Energy ที่ 3 ให้กับ mewtwo ครับ มันเล่นยากก็ว่า เพราะว่าเขาค่อนข้างเจ็บหนักนะครับในช่วงแรก และเลือกที่จะโจมตีมาครับ 50 หน่วย ตอนนี้ครับมาตาโดกัสเลือดเหลือ 10 หน่วยนะ ก็คุ้มแล้วครับถ้าจะยกขึ้นนะ ใช้โปเกบอลไปก่อน นำ basic card 1ใบครับขึ้นมือ ได้เป็นจิรามี่แทน จากนั้นครับลงจิรามี่ไป แล้วก็อย่าลืมกด ability Gas Leak ก่อนครับ จากนั้นครับให้โคกะยกขึ้นมา ผมขอเลือกเป็นจิราจิโน่ครับขึ้นไป จากนั้นลงโดกัสมา จะได้มี damage ครับ แล้วก็ Energy สุดท้ายครับ มา mewtwo สำหรับผมเนี่ยมันก็เล่นแก้ขัดได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีปิกาจูนะ และเมื่อจบ turn ครับ อย่าลืมรับ damage ไปอีก 10 หน่วยด้วยล่ะ GG ครับ ผมว่ามือเราเนี่ยค่อนข้างดีเหมือนกันเลยนะ มาเรื่อยๆเลยอะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมีมอนอีกหนึ่งตัวนะครับ จะได้ตี 90 นั่นเอง สำหรับเกมนี้ MVP ก็คือมาตาโดกัสนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะไปะ มาต่อกันเกมที่ 2 เลยครับ ได้เป็นฝ่ายเริ่มที่หลังนะ สุดยอดเลย โอ้โห การ์ดในมือครับ ไม่มีโดกัส ค่อนข้างสวยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเจออะไร เป็นฟรีเซอร์ครับ เด็กธาตุน้ำนั่นเอง เป็นฝ่ายตรงข้ามครับที่ได้เริ่มก่อน มาถึงเข้า turn จั่วครับ และไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จบ turn ทันทีนะแสดงว่าการ์ดไม่มีเล่นเลยเนี่ย งั้นใช้ Professor ไปก่อนละกัน จั่วการ์ดขึ้นมา2ใบครับ อุ้ยสวยเลยได้โดกัสแล้ว ขอลงเป็นจิรามี่ครับ แล้วก็โดกัสมานะ ตามด้วยการ์ดฟอสซิลครับ ขอติด Energy ให้กับจิรามี่ครับ แล้วก็โจมตีไปเลย 20 หน่วย เป็น turn ของฝ่ายตรงข้ามครับ ติด Energy ให้กับฟรีเซอร์ครับ โอ้โห แสดงว่าการ์ดเขาเน่ามากเลยเนี่ย ไม่มีการ์ดเล่นเลยเหรอ โอเค และใน turn นี้ครับ ไอ Professor ไปก่อน ขอจั่วการ์ดเพิ่มอีก2ใบ และจิราจิโน่ครับมาเรียบร้อย งั้นผมขอใช้ X-Speed ก่อนนะ นำจิรามี่ครับลงมาแล้วเอาโดกัสขึ้นมาแทน ใน turn นี้ครับเราพยายามพัฒนาจิราจิโน่ก่อนเลย และก็ตามด้วยมาตาโดกัสครับ โอเคค่อนข้างตั้งเกมได้แล้วครับ ขอติด Energy ให้กับมาตาโดกัสก่อนเลย ขอกด Ability Gas Leak ครับทำให้ฟรีเซอร์ครับติดพิษนั่นเอง หมดมุกแล้วครับ งั้นก็ให้มาตาโดกัสเนี่ยโจมตีฟรีเซอร์ไป 30 หน่วยครับ แล้วก็เมื่อจบ turn ครับลบอีก 10 หน่วย ตอนนี้ฟรีเซอร์อีกฝ่ายครับเลือดเหลือ 80 แล้วนะ และใน turn นี้ครับใช้มาเป็นโปเกบอลไปก่อน ตามด้วย Professor หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับ โอ้โห แล้วเขาเล่นคู่กับเมโนคู่นาเกะครับ ก็คือสายติดพิษและโจมตีแบบกระจายด้วยไง โอ้โห ตึงจัด ตามด้วย XP ครับ จังหวะนี้ครับเอาฟรีเซอร์ถอยไปและเลื่อนเมโนคุนาเกะขึ้นมาแทนครับทำให้พิษที่ติดกับฟรีเซอร์หายไป จากนั้นโจมตีมาครับ20หน่วยนะ ก็ถือว่ายังไม่ได้โดนพิษนั่นเองนะครับถ้าโดนพิษเนี่ยสนุกเลย ตอนนี้เราก็พยายามติดจี้ให้กับจิราจิโน่ไปก่อนละกัน เมื่อมี monster ใหม่ครับขอใช้เอฟเฟกต์ครับ Ability Gas Leak ติดพิษไปก่อนและตามด้วย Tackle ไป ตอนนี้เลือดเลย20แล้วครับตอนนี้ครับเป็น turn ของอีกฝ่ายมาดูกันครับว่าใน turn นี้เขาจะเลือกพัฒนาเมโนคุนาเกะหรือเปล่าและเรียบร้อยครับตัวที่เราวันๆเนี่ยมาถึงแล้วครับโดคุคุราเกะนั่นเองทำให้ตอนนี้ครับสถานะพิษเนี่ยหายไปเลยติด Energy ที่2ให้กับโดคุคุราเกะครับตามด้วยกาสมิตี้ครับดูกันครับว่าเขาจะทอนได้หัวเกียน และอันแรกออก โอ้โหอันแรกก็ก้อยแล้วอะ สมชื่อจริงๆกับชื่ออีก้อยเนี่ย สงสัยต้องเปลี่ยนมาเป็นลูกอีก้อยแล้ว <laughs> โอเค ตามด้วยฮิลครับ อีกฝ่ายครับให้โดคุคุราเกะโจมตีมา damage 50ครับค่อนข้างแรงเลยนะและที่สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยโอ้โหติดพิษเหมือนกันครับตัว toxic ต้องเจอตัว toxic เหมือนกันเหรอผมเลือกติด Energy ให้กับจิราจิโน่ไปแล้วกัน ตายช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าในมือเราเนี่ยยังมีโดกัสอยู่ครับถ้าตายไปเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรมากครับแต่ว่าผมลองเล่นดูหน่อยละกันนะอ่ะซาบีน่าไป ดึงฟรีเซอร์ขึ้นมาครับ เท่านี้ก็อาจจะยื้อได้แล้ว1 turn เมื่อมี monster ใหม่ลงมาครับ Ability Gas Leak จึงทำงานครับหลอกหลอกอันนี้หลอกนะมันไม่ได้ auto นะ ก็พากเหมือนยูกิอะเวลาแบบมี monster ใหม่มาก็ auto อะไรเงี้ยฟรีเซอร์ครับโดนไปเจ็บอยู่แล้วก็เข้า turn อีกฝ่ายครับเลือดเหลือ60แล้วนะ แล้วก็ติด Energy ให้กับฟรีเซอร์ครับเขาพยายามถอยอยู่นะแต่ถอยไม่ได้ครับโอเคเข้า turn จั่ว นี่ไง มาแล้วพลังแห่งการยื้อครับพ่อหนุ่มมาได้ถูกจังหวะพอดีเลยยังไงตัวเอกของฉันเนี่ยก็มาได้ตรงเวลาอยู่แล้วล่ะเพิ่มเติม ability Dying Mirage หลังจากที่ยกมาตาโดกัสขึ้นไปครับนำจิราจิโน่ขึ้นไปแทนแล้วก็ติด Energy ให้กับโดกัสไปเอาละครับโปเกมอนเราครบ3ตัวพอดีทำให้จิราจิโน่ใน turn นี้ครับสามารถตี90หน่วยได้แล้วนะก็เป็นปิกาจูแบบสายคนจนต้องทนหน่อยน้อง <laughs> เฮ้ยแต่ก็เล่นได้อยู่ ฟรีเซอร์ครับหมดสภาพสู้ต่อทำให้ผมครับขึ้นนำก่อน2แต้มและตอนนี้ครับเหลือโดคุคุราเกะตัวเดียวตอนนี้มี HP อยู่ที่90หน่วยนะเฮ้ยก็พอดีกับที่มันตีเลยนี่หว่า90หน่วยไงเพื่อนโอ้โหแล้วเขายังไม่ย่อท้อครับ ใช้ซากากิมา buff อีก10 damage จากนั้นโจมตีมาครับ60หน่วย และจีราจิโน่ครับติดพิษเป็นที่เรียบร้อย ลดไปอีก 10 หน่วยไป เหลือเลือด 20 หน่วยครับ โอเคเป็น turn ของเรากันบ้าง และไอ้ฝ่ายครับ GG คอโอ้โห เรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck นี้ ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นแบบ deck ปิกาจู EX นะครับ อันนี้ก็เป็นสายคนจนนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าถึง deck นี้ได้มากกว่า deck ปิกาจูป่ะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปเล่นตามกันได้นะครับ แบ่งๆกันไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ